การชุมนุมนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อวานนี้จนกระทั่งคืนนี้มีการชุมนุมนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับบริเวณ สามเหลี่ยมดินแดงนะครับรวมทั้งกรณีของกลุ่มทะลุฟ้าหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับกรณีของการสลายการชุมนุมที่สามเหลี่ยมดินแดงนั้นน่าจับตามองนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่หลายคนประเมินว่าการชุมนุมนะครับน่าจะไม่มีเรื่องมีราวอะไรนะครับเพราะบรรยากาศการชุมนุมในช่วง2วันที่ผ่านมานั้นกลุ่มทะลุฟ้าก็ไปรวมตัวกันที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแล้วจำนวนคนที่ไปบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนั้นก็ดูจะไม่ค่อยมากหรือเข้มข้นอย่างหลายวันที่ผ่านมาดังนั้นผู้สื่อข่าวก็มองกันว่าสถานการณ์ที่สามเหลี่ยมดินแดงเมื่อคืนนี้เนี่ยมันไม่น่าจะมีเรื่องอะไรร้ายแรงรุนแรงแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่การสลายการชุมนุมนะครับการยิงประชาชนนะครับการตีม็อบการปราบม็อบบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงถือว่ารุนแรงที่สุดนะครับมีการจับประชาชนกลุ่มต่างๆไปทั้งสิ้น23คนแล้วที่น่าตกตะลึงกว่านั้นคือคนที่ถูกจับราวใน23คนนั้นเป็นเด็กเป็นเยาวชนเนี่ยราวๆ 15-16 คนซึ่งทั้งหมดก็แสดงเห็นว่าคนที่ไม่พอใจรัฐบาลในเวลานี้นั้นลามไปถึงเยาวชนนะครับลามไปถึงวัยรุ่นลามไปถึงคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นอนาคตของประเทศนะครับแล้วหลายคนค่อยสัมภาษณ์แบบนี้นะครับว่าเขาไปเนี่ยบางคนไปเพราะพ่อติดโควิดตายแม่ติดโควิดตายไปเพราะไม่มีอนาคตเหลืออีกแล้วในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ดังนั้นเมื่อวานนี้การสลายชุมนุมเกิดดุดันดุเดือดนะครับแล้วเต็มไปด้วยภาพซึ่งในที่สุดนั้นนำมาสู่สภาวะที่เหมือนกับเป็นการล่มสลายของตำรวจหรือคอฝในการปราบปรามประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีอยู่ภาพ2ภาพซึ่งนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับภาพที่1นะครับเป็นภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งกำลัง จะเรียกว่าตรวจการหรือจะเรียกว่าตามล่าผู้ชุมนุมก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในชุดเครื่องแบบชุดเกราะควบคุมฝูงชนพร้อมปืนอยู่เต็มพิกัดกลางดินแดงก็มีการขี่มอเตอร์ไซค์ของชายหนุ่มหรือ หญิงสาวก็ไม่ทราบได้นะครับเพราะภาพเคลื่อนมาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เกิดภาพที่คนเห็นแล้วก็ตกตะลึงกันไปทั่วนั่นคือตำรวจซึ่งเดินอยู่กลางถนนชักปืนขึ้นมาแล้วก็จงใจเล็งไปยังประชาชนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ในระยะประชิดนะครับเป็นภาพซึ่งท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่เนี่ยนะครับโบกเรียกชายหนุ่มแล้วก็เอาปืนเล็งอย่างนี้2นัดติดต่อกันเป็นอย่างน้อยโชคดีที่ในมือตำรวจคนนี้มันไม่ใช่กระสุนจริงเพราะถ้ามันเป็นกระสุนจริงคงมีคนศพแหลกเหลวล่างไม่เหลือชิ้นดีไปแล้วจากการยิงระยะประชิดนะครับแต่ต่อให้เป็นแก๊สน้ำตาหรือจะเป็นกระสุนยางอะไรก็ตามการยิงลักษณะนี้คือหลักฐานที่ชัดเจนแล้วว่าตำรวจควบคุมฝูงชนในประเทศไทยมีการปฏิบัติที่ผิดหลักการสากลและเข้าข่ายกับการผิดหลักการกฎหมายนะครับนี่คือประเด็นที่ทำให้การสลายการชุมนุมเมื่อวานนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับถึงการใช้ความรุนแรงนะครับหรือแม้กระทั่งหลังจากที่มีการยิงประชาชน2ก กรณีดังกล่าวเสร็จนั้นตำรวจคนดังกล่าวมีพฤติกรรมของการปรีเข้ามาหานักข่าวนะครับซึ่งถ่ายคลิปไว้ด้วยอาการของการถือปืนเข้ามากวักมือเรียกนักข่าวนักข่าวเห็นอาการไม่ดีดูแล้วตำรวจจะเข้ามาลุยนะครับพยายามใจดีสู้เสือคุยกับตำรวจตำรวจพยายามถามว่าคุณเป็นใครขอตรวจบัตรนักข่าวต่างๆนานาแล้วออกอาการข่มขู่นะครับในสุดนักข่าวก็หลบออกไปจากพื้นที่เพราะดูอาการแล้วตำรวจน่าจะเอาเรื่องนะครับในสุดนั้นคลิปนี้กลายเป็นคลิปซึ่งมีปัญหามากเพราะว่ามันกลายเป็นหลักฐานของการใช้กำลังเกินกว่าเหตุนะครับหรือว่าคลิปอื่นๆที่ท่านผู้ชมจะเห็นต่อไปนั้นจะสะท้อนบรรยากาศทั้งหมดที่ไล่เลียงความรู้สึกของประชาชนไม่ว่าจะเป็นประชาชนกลุ่มที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ตั้งคำถามว่าจับเขาก็พอแล้วทุบตีเขาทำไมนะครับในบางจุดนั้นมีพฤติกรรมถึงขั้นที่มีการขึ้นกระบะไล่ยิงไล่ล่าประชาชนนะครับจนผู้ที่เห็นเหตุการณ์นั้นตกตะลึงพรึงเพริด กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวนะครับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่ในรถแล้วเห็นด้วยสายตาตัวเองว่าตำรวจไทยขึ้นรถกระบะพร้อมปืนยิงประชาชนลงมาล่าประชาชนกลางถนนนั้นถ้าท่านผู้ชมไปดูในคลิปหลังรายการ Overview จบนั้นจะเห็นว่าสุภาพสตรีที่อยู่ในคลิปนั้นกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวนะครับหรือแม้กระทั่งการลุมกระหน่ำมอเตอร์ไซค์กลางดินแดงนะครับการตามล่าประชาชนบริเวณหน้ามักกะสันนะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งซึ่งสะท้อนเห็นว่าตอนนี้บรรยากาศของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสลายการชุมนุมนั้นมันไม่ใช่การสลายการชุมนุมเพื่อสร้างความสงบแต่มันเป็นการปราบปรามหรือมันเป็นเหมือนกับการตามล่าเพราะเมื่อวานนี้นั้นการชุมนุมเกิดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยการรวมตัวที่ดินแดงก็ยังไม่มีอะไรเป็นเรื่องเป็นราวแต่การจัดหนักไม่ว่าจะเป็นการเอาปืนยิงระยะประชิดการข่มขู่นักข่าวไม่ยั้งนะครับหรือแม้กระทั่งอีกคลิปหนึ่งซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับคือสุภาพสตรีท่านหนึ่งกำลังจะกลับบ้านในที่สุดนั้นถูกยิงกระสุนโดนที่หลังของเธอมีอาการบวมช้ำจนผู้เห็นเหตุการณ์ที่เป็นประชาชนด้วยกันนั้นเข้าไปมุงดูแล้วทนไม่ไหวนะครับไม่พอใจส่งเสียงประณามพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ที่ยิงผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นประชาชนมือเปล่าๆจนเกิดบาดแผลฟกช้ำขนาดนี้นะครับต้องขอบคุณภาพจาก The Reporter ด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสดูคลิปไปดูย้อนหลังนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาให้ท่านฟังเสียงเต็มๆย้อนหลังอีกทีนึงเนี่ยสุภาพสตรีท่านดังกล่าวเนี่ยร้องไห้นะครับน้ำตาคลอด้วยความหวาดกลัวว่าแค่จะกลับบ้านทำไมถึงจะต้องถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงราวกับเป็นศัตรูของอำนาจรัฐขนาดนี้ดังนั้นเมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ประเด็นของการวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจถือว่ารุนแรงมากนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของลูกนัดนะครับซึ่ง สูญเสียดวงตาข้างขวาไปอย่างถาวรและประกาศว่าจะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่อย่างแน่นอนนั้นตอนนี้กระแสการวิพากษ์วิจารณ์นะครับก็รุนแรงอย่างกว้างขวางนะครับขอเล่าเรื่องของการยิงประชาชนกลับไปนิดนึงก่อนนะครับกรณีที่ตำรวจยิงประชาชนควบคุมฝูงชนด้วยปืนยิงมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับณเวลานี้มีทนายความอย่างน้อย2กลุ่มแล้วที่ประกาศดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่นะครับรายที่1คือทนายนรเศรษฐ์นะครับประกาศแล้วว่าเตรียมฟ้องควบคุมฝูงชนที่ยิงประชิดตัวประชาชนที่ขี่จักรยานผ่านหลายนัดใครมีหลักฐานของตำรวจส่งมา ยืนยันว่าฟ้องอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นกรณียิงประชาชนนะครับกลางถนนหรือกรณีการยิงผู้หญิงนะครับกลางหลังขณะที่ผู้หญิงขั้นดังกล่าวขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้านส่วน ทนายอีกท่านหนึ่งนะครับวิญญัติชาติมนตรีทนายความด้านสิทธิมนุษยชนและเลขาสมาพันธ์นักกฎหมายก็ยืนยันนะครับว่าหลักฐานที่ตำรวจนั้นยิงประชาชนกลางถนนระยะประชิดเรื่องนี้ฟ้องได้อย่างแน่นอนนะครับเอาผิดได้อย่างแน่นอน น่าจะโดนคดีค่อนข้างหนักด้วยนะครับส่วนตำรวจตอบยังไงกับเรื่องนี้ครับคุณปิยะตวิชัยนะครับบอกว่าเรื่องนี้ขอตรวจสอบก่อนว่าคนที่อยู่ในคลิปนั้นเป็นตำรวจหรือไม่นะครับ คือพูดอย่างนี้คนก็ถึงด่าเอานะครับภาพมันชัดอยู่แล้วคลิปมันชัดอยู่แล้วมันไม่มีอะไรให้ต้องตรวจสอบแล้วนะครับคุณปิยะบอกว่าขอตรวจสอบก่อนว่าคนในคลิปนี่เป็นตำรวจหรือเปล่าแล้วถ้าเป็นตำรวจเนี่ยตำรวจเป็นใครขอให้ประชาชนที่ดูคลิปอย่าเพิ่งตัดสินใจการยิงของตำรวจเพียงเพราะเห็นภาพในคลิปขอให้ไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ดูเหตุการณ์ทั้งหมดกันแล้วนะครับเพราะว่าเขาไลฟ์นะครับเขาไลฟ์กันนะครับผมว่าประชาชนดูเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วแต่คุณปิยะเนี่ยได้ดูเหตุการณ์ทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยไม่ทราบนะครับเรื่องของเยาวชนที่ถูกยิงนะครับบริเวณหน้าสถานีตำรวจดินแดงนะครับซึ่งเกิดการโต้แย้งกันว่าตำรวจยิงหรือคนอื่นยิงนั้นวันนี้โรงพยาบาลราชวิถีประกาศแล้วนะครับว่าน้องวัย15 ปีนั้นอาการหนักนะครับ กระสุนฝังอยู่ที่ก้านสมองนะครับบริเวณไขสันหลังส่วนบนตอนนี้มีภาวะสมองบวมจากการขาดออกซิเจนหัวใจหยุดเต้นชั่วคราวสรุปอาการล่าสุดตอนนี้น้องยังไม่รู้สึกตัวยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ ไขสันหลังตั้งแต่ระดับที่2ลงไปนั้นบาดเจ็บนะครับต้องมีการประเมินอาการทางสมองนะครับแล้วก็มีรายงานว่ามีโอกาสจะเป็นอัมพาตนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากได้ยินนะครับก็ขอให้น้องหายนะครับไม่ควรจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดกับน้องท่านดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับพ่อแม่ของน้องนะครับวันนี้ไปที่สน.ดินแดงแล้วนะครับเพื่อไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุโดยมี2 สสพรรคก้าวไกลนะครับคือพลตำรวจตรีสุพิสารภักดีนฤนาถกับพันตำรวจตรีชวลิตเลาหะอุดมพันธ์นะครับไปร่วมสังเกตการด้วยนะครับเพราะว่าก้าวไกลทั้งสองท่านเนี่ยตอนอยู่ตำรวจเนี่ยก็ถือว่าเป็นตำรวจสำคัญมีอนาคตไกลเนี่ยนะครับไปร่วมสังเกตการในการดำเนินคดีด้วยเพราะว่าคดีดังกล่าวเนี่ยเป็นคดีที่ประชาชนเป็นคู่กรณีกับตำรวจนะครับดังนั้นก้าวไกลก็กังวลว่าประชาชนจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับดังนั้นก็เลยไปร่วม สังเกตการการพิจารณาคดีนะครับนี่คือเรื่องของคดีซึ่งวันนี้นะครับถือว่าเป็นสถานการณ์ อันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต่อเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็เป็นวันที่ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่อย่างดุเดือดรุนแรงนะครับเกิดเหตุการณ์ซึ่งประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์ในแถวแถวแฟลตดินแดงก็ดีนะครับหรือว่าบริเวณ ซอยใกล้ๆปปส.ก็ดีนั้นออกมาตะโกนด่าตำรวจริมถนนอย่างที่เราไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ศรัทธาของประชาชนต่อตำรวจนั้นตกต่ำลงเหวพังพินาศนะครับนี่คือเรื่องของการยิงประชาชนซึ่งหลักฐานชัดประจักษ์พยานชัดความผิดทางกฎหมายก็น่าจะชัดส่วนมุมมองเจ้าหน้าที่คุณปิยะตาวิชัยบอกว่ามันยังดูไม่ชัดว่าคนยิงคือใครเป็นตำรวจจริงหรือไม่ขอให้ประชาชนอย่าตัดสินจากการเห็นภาพตำรวจยิงประชาชนอย่าตัดสินเร็วเกินไปอาจจะมีอะไรลึกๆที่ประชาชนยังไม่รู้พอขอตำรวจตรวจสอบตำรวจด้วยกันก่อนว่าทำไมถึงยิงประชาชนนะครับมุมมองคุณปิยะเป็นแบบนี้นะครับ
ตำรวจมาแล้วนะ ตำรวจมาแล้วเด้อตำรวจมาแล้ว ว้าว เร็วมาก ขับเร็วมากขับเร็วมาก มาทำไมวะ อย่าให้เห็นเลยค่ะ สักครู่นะครับ เขาไม่ให้เดินไป หาทางก่อน
ตอนนี้วัยรุ่นโดนตรวจรถ2 คันนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มา ตรวจดูของนะครับ ช่วยกันกดแชร์นะครับ วัยรุ่นโดนตรวจค้นรถว้าว เฮีย แม่งยิงระยะประชิดเลยตำรวจ เมื่อกี้ตำรวจยิงระยะประชิดเลยนะครับ ตำรวจน่าจะเดินมาหาผมมันเนี่ย ผมเดินไปนู่นก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เป็นผู้สื่อข่าวออนไลน์ครับ
มีบัตรครับ
เป็นบัตรมีแต่บัตรเป็นผู้สื่อข่าวออนไลน์ครับ
ขอดูบัตรครับ ใบขับขี่ครับไม่ใช่บัตร
ไม่ผมเป็นผู้สื่อข่าวออนไลน์ไม่มีบัตรไงครับ
ขอเชิญออกไปนอกพื้นที่ครับ
เดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้ว
เชิญครับ
โอเคนะโอเคครับ
ถ่ายแม่งเลย
ถ่ายแม่งไว้เลย
สนามที่ผมด่ายังไล่แม่งด่าแม่งยังไม่ไปมันหันมาบอกก็ให้เก็บร้านดิ อะไรเก็บร้านที่อะไรมึงว่ามึงยิงใส่
ขายได้เหี้ยทุกวันนี้ขายยังไม่ได้ตังค์เลยเหี้ย
พอด่าปุ๊บว่า หันมาบอก
แม่ง
อันนี้ออกช่องไหนปะเนี่ย
สำนักข่าวราษฎรนะเมื่อกี้มันไล่มาไล่พอไล่ผมมา ไม่ให้ถ่ายมันบอกว่าถ้าจะถ่ายไปอยู่ข้างหลัง
เอาข้างหน้าเนี่ยแหละถ่ายแม่มาข้างหลัง
ช้าๆไม่เหมือนเฉยๆนี่ดูค่ะเห็นเลย เนี่ยเล็งใส่ซองอย่างนี้เลยอ่ะ ช้าๆจอดก่อน วาย ระวังวายแต่ละ โอ้ยวายยิงอย่างนี้เลยใกล้ๆเลยช้าๆจอด
ไปดู
จอดก่อน มันถ่ายอะไรวิดีโออยู่
ดูมันจับเด็กนะล้มนะ โอ้ยไม่ได้กระทืบเด็กเปล่า ดูต้องดูลงไปดูลงไปถ่ายได้ลงไปดู
โอ้ยคอฝอมาแน่นเลยอะค่ะ
ไม่ได้กระทืบเด็กเปล่า
ล็อกรถ
เหี้ยมากไอ้สัตว์ เหี้ยมากไอ้สัตว์
มีคนเจ็บเหรอ มีคนเจ็บเหรอคะ ใครเจ็บผู้หญิงเหรอ
เขากลับบ้านไม่รู้เรื่องเลย
พี่เป็นผู้หญิง ไหนพี่ขี่มอเตอร์ไซค์โดนตรงไหนคะ
เข้าใต้ทางด่วนเนี่ยใช่ไหมครับ
พี่ผู้หญิงนี่
โดนยิงตรงไหนครับพี่
อ๋อนี่มีรอยอยู่นี่
โอ้ยบวมเลยนะครับ
บวมเลยนะ
เนี่ยดูดิเขาทำไม่ถูกแบบเนี้ย เขาทำไม่ถูกนะคะ
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ
จุกค่ะ จุกเอากระสุนยาไป
ตอนนี้เราทุกคนยังอยู่ในแนว เราทุกคนยังอยู่ในแนวอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเราหาที่หลบหรือออกจากตรงนี้ดีกว่า
พี่ไป
ไม่ใช่เขาห่วงของเขาว่าเขาอะค่ะต้องทำไง
ยังไงดี
ไปกลับบ้าน
รถล็อกคอไว้เลย
ไม่เดี๋ยวถ้าไม่ใช่ถ้าเดี๋ยวตำรวจมาหาย
จอดซ่อมของปกสไหมพี่
ได้